ก็สวัสดีครับ พบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีก อันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ที่ไปตกปลาคลองสิบสามให้ฟังนะฮะ คันนี้เป็นคันที่ ไปตกปลาวันนั้นนะครับผม เป็นคันยี่ห้อ เบิร์กเล่นะครับผม คันสี่ฟุตนะฮะ ผ่านการ การหักมาแล้วครับเนี่ย ผมก็ ดามพอใช้งานได้นะแต่ไม่สวยงาม คันสี่ฟุต อุปกรณ์ลอกก็เก่าๆนะฮะ ไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว ยี่ห้อหลุดไปหมดแล้วครับผม ก็จริงๆคันนี้เป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับ คันตีเหยื่อปลอม แต่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วผมก็เลยมันหักนะฮะ คันของลูกชายมันหักก็เลยเอามาดาม มาตกหน้าดินเล่นๆ เล่นปลาเล็กแต่บังเอิญปลาใหญ่มากินนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เสียดายคลิปที่ถ่ายไว้ฮะ เพราะว่า คลิปไม่อยู่แล้วฮะ พร้อมมือถือ ก็เดี๋ยวไปดูตัวปลากันต่อ ในครัวนะครับผม เพราะว่าประตูเขา ทำปลาไว้แล้วอยู่ผมจะไปถ่ายให้ดูว่า ไซส์ปลากายที่ได้น่าจะประมาณสามโลกว่านะฮะ ขวดโค้กที่เอาไปเทียบกับปลากายก็น่าจะประมาณขวดใหญ่ที่ผมซื้อมาขวดละสี่สิบบาทนะฮะใหญ่ที่สุดของโค้กเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดู ไปดูแต้มดูตัวกัน ในครัวต่อครับผม ประมาณนี้ครับ ก็สวัสดีครับ พี่ๆนะนะที่ชอบตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูปลากาย นะฮะ ปลากายที่ผมไปตกคลองสิบสามนะครับ ไซส์น่าจะสามโลกว่าซะด้วยซ้ำไป เนี่ยครับ เออ นี่ขวดโค้กขวดละสี่สิบบาทนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขวดโค้กขวดละสี่สิบบาทนะครับ ขวดใหญ่ที่สุดของของโค้กแล้วครับผมยังแค่นี้ฮะ ตอนนี้ปัญหาก็คือผมไปตกปลาที่คลองสิบสาม ถ่ายคลิปเรียบร้อยครับผม กินคัน กินคันสี่ฟุต แต่ขอชินุเบอร์หนึ่งนะฮะ ปลากายตัวนี้นะครับ ไซส์สามโลกว่า น่าจะรวมๆสี่โล แล้วก็ ปลากระมังปลาตะเพียนอีกประมาณสักสิบกว่าแต้มฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เอ่อผมถ่ายคลิปเสร็จปลากายตัวเนี้ยมันใส่กระชังไม่ได้กระชังผมเนี่ยมันเล็กเกินผมก็เลยเอาเชือกไป คล้องกับปากกระเหงือกเขา ได้ประมาณสัก ไม่เกินยี่สิบนาทีเขาตายฮะ ผมก็เลยบอกป้าตู่ว่ากลัวเนื้อมันจะเสียก็เลยรีบกลับ ก็เก็บของเก็บอะไรหมดมือถือไปวางไว้ตรงบันไดข้าง ข้างรถผมจะมีบันไดเหยียบแต่เป็นรุ่น ดี แม็ก Highlander จะมีบันไดเหยียบ ก็วางไว้ลืมเก็บครับ <laughs> ผลสรุปก็คือมือถือหายครับวันนี้ ก็ต้องไปซื้อมือถือใหม่แล้วก็รวมทั้งคลิปทั้งอะไรในมือถือทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เสียดายมากเสียดายมากๆเลยครับ แล้วก็คลิปนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยกว่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมาใช้เวลา เอาขึ้น น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีเพราะว่าผมใช้คันสี่ฟุต ตีตะกร้อเล็กๆบังเอิญมันน่าจะมาเล็มปลาเล็กนะฮะ มากัดปลาเล็กแล้วก็ กินตะกร้อลูกเล็กกับชินุเบอร์หนึ่งคันเล็กสุดด้วยคันสีแดงของเบิร์กเล่นะฮะ เสียดายจริงๆครับพี่ๆนะนะไม่มีคลิปให้ดูนะฮะ ไว้ ผมจะไปแก้ตัวใหม่ที่หมายนี้ใช้เวลาตกไปประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ได้ปลากำมังปลาสร้อยนกเขาประมาณสักรวมๆกันนะกำมังไซส์ดีๆนะปลาสร้อยนกเขา อันนี้ป้าตู่เอาขี้เอาอะไรออกหมดแล้วประมาณสิบเจ็ดแต้มนะครับ
พูดใหม่ต้องเอาไส้
อ่าเอาไส้เอาขี้อะไรออกหมดนะไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณสิบเจ็ดแต้มนะครับ เสียดายครับพี่ๆนะไม่มีคลิปให้รับชมนะฮะ หายทั้งคลิปหายทั้งมือถือ <laughs> อ่าโอเคครับผม ยังไงก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ พี่ๆนานาเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้กำลังใจช่องตัวปลาช่องน้อยๆช่องนี้ต่อไปแล้วเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ